สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ไกด์เหรดจุติเลเวล แปดสิบ วิลลัมตัวนี้เป็นตัวสายฟ้า ถ้าเกิดว่ามีเรามีต้านทานสายฟ้าเยอะๆนะ เจ็ดสิบห้า ได้ยิ่งดี ก็จะทำให้มันง่ายขึ้นครับ อย่างแรกก็ตีไปตามเรื่องตามราวเอ่อ skill ส่วนใหญ่ของ บอสตัวนี้ครับไม่เจ็บมากทนได้นะครับใครใครมี defense ใครมีธาตุอะไรเนี่ยก็ยืนแลกไปเลย แต่จุดที่มันจะทำให้เราให้มันตายจริงๆเนี่ยจะมีอยู่แค่สองจุดครับ อย่างแรกก็คือลูกแก้ว ลูกแก้วที่มัน summon ขึ้นมาทางซ้ายบนขวาบนแล้วก็ตรงกลางล่าง ลูกแก้วเนี้ย มันจะเป็นลูกแก้วที่เอาไว้มันจะเอาไว้ยืนนะครับอ่าคือถ้าเกิดอย่างนี้ ถ้าเกิดเราตีลูกแก้วไม่ไม่แตกเลยสักสักลูกเดียวนะครับ บอสเนี่ยก็จะมีวงเกิดขึ้นสามวง วงใกล้วงกลางวงไกล แล้วมันจะช็อตเราตลอดเวลาครับช็อตตลอดเวลาทีละเก้าร้อยพันหนึ่งแล้วแต่ว่าใครมีต้านทานเท่าไหร่ นะครับทีนี้ ถ้าเกิดเราตีไม่แตกเลย ก็จะไม่มีที่ยืนให้เลยครับเราจะต้องยืนแช่ไอ้วงเจ็บๆนั่นน่ะไปเรื่อยๆซึ่งมันก็มีนะครับคนที่เขาถึกมากจนเขาแช่ไหวเนี่ยเขาก็ไม่ตายเขาก็เล่นต่อได้แต่สำหรับคนที่ไม่ไหวอ่ะเออยืนแช่ไม่ได้เขาก็ตายครับดังนั้นถ้าเกิดว่าไอ้ไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจริงๆนะไอ้ซ้ายบนขวาบนกลางล่างเนี่ยให้ไปตีให้แตกอย่างน้อยก็สักสอง สอง สองก้อนสองลูกให้เรามีที่ยืนนะครับอย่างที่สอง เอ่อถ้ามีสายฟ้าขึ้นที่หัวจะมีสายฟ้าสีฟ้ากับสายฟ้าสีเหลืองอ่าหลังจากมีสายฟ้าขึ้นที่หัวเนี่ยมันจะมันจะสุ่มขึ้นนะก็ไม่ใช่ขึ้นทั้งหมดทุกคนนะครับ มันจะมีลูกสายฟ้าเล็กๆก้อนสายฟ้าเล็กๆอ่ะสีเหลืองกับสีกับสีม่วงม่วงฟ้าฟ้า นั่นแหละต้องไปเก็บให้หมดครับ คนที่มีสายฟ้าสีเหลืองเก็บลูกเล็กๆสีฟ้าฟ้าคนที่มีสายฟ้าสีฟ้าเก็บลูกเล็กๆสีเหลืองเก็บให้ได้เยอะที่สุดมันจะไม่ได้ขึ้นพร้อมกันทีเดียวหมดนะครับมันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นดังนั้นโอกาสที่จะเก็บให้หมดเนี่ยมันยากแต่ว่าเก็บให้มันเหลือน้อยๆเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บโดยที่ให้คำนึงว่านี่คือสิ่งสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับหนึ่ง อย่างอื่นอย่าพึ่งให้ทำอันนี้ก่อน นะเพราะว่า พอ บอสจะให้เวลาเราเก็บสักแป๊บหนึ่งแล้วมันจะดูดเข้าไปตอนมันดูดเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการสะสมพลังถ้าเกิดลูกแก้วเนี่ยมันได้ดูดไปเยอะ หลังจากนั้นมันจะระเบิดครับระเบิดสามฮิต สามฮิตที่มันระเบิดเนี่ยจะแรงมากหรือแรงน้อยอยู่ที่ว่าเราเก็บลูกแก้วไปได้เยอะแค่ไหนถ้าเก็บได้เยอะนะครับก็จะ ระเบิดไม่แรงแต่ถ้าเก็บน้อยจะระเบิดแรงมากครับ ระเบิดแรงมากก็ที่เคยโดนก็ประมาณฮิตละ หกพัน ก็มีระเบิดเบาๆก็ฮิตละห้าร้อยก็มีครับทีนี้มันจะมีวิธีเอาตัวรอดอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเรารู้ว่ามันจะระเบิดเนี่ยเราก็ activate skill ป้องกันอ่า skill ป้องกันที่แนะนำก็คือ skill โล่ครับ skill โล่ของสายอ่าพละกำลังที่จะเพิ่มป้องกันแล้วก็เพิ่มต้านทานธาตุอีกร้อยหนึ่งเป็นเวลาห้าวิอ่ะตัวนั้นนะครับ activate ไว้เลยถ้าเกิด activate ตัวนี้แล้วยังตายก็แสดงว่ามันดูดไว้มันดูดไปเยอะเกินไปนายก็ต้องยอมเราเล่นใหม่ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร ยิงไปเรื่อยๆครับก็ ประมาณนี้แหละเป็นบอสที่ไม่ยากครับเราก็ผ่านกันได้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆเลยบอสตัวนี้ งั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ